KruWoody คะ
ครับ
มีนิสัยอะไรของผู้หญิงที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบ
อืม
แบบหลักๆเลยอะสักสามข้อก็ได้ค่ะที่ผู้หญิงไม่ควรทำเลยอะ
ที่ไม่ควรทำใช่ไหมอย่างแรกผมว่าเป็นการพูดคำหยาบเหมือนทำตัวแบบห้าวๆแบบเก่าๆอ่ะคือผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงที่มี feminine คือผมเคยเจอนะเพื่อนผู้หญิงเนี่ยที่แบบบางคนก็หน้าตาดีก็สวยด้วยแต่ว่าแบบเหมือนพูดคำหยาบอะแบบมึงกูอะไรเงี้ยเออแบบเยอะเกินไปอ่ะจริงๆถ้าเกิดแบบมีบ้างมันก็โอเคแต่ว่าเยอะเกินไปหรือว่าแบบโอ้ทำตัวแบบแมนแมนห้าวๆเหมือนจะไปตียังจะเป็นช่างกลอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็มันจะลดเสน่ห์ลงอย่างอีกเรื่องนึงผมว่าเป็นการแบบไม่ให้เกียรติกันอืมอย่างบางทีเนี่ยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าพูดหรือไปล้อให้เขาอายมั่งแหละหรือว่าแบบพูดต่อหน้าเพื่อนเขาก็คือหักหน้าพูดง่ายๆผู้ชายมันอ่าฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณหักหน้าเขาเนี่ยโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่นอนเขาจะไม่ชอบครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงจู้จี้จุกจิกหรือว่าขี้หึงเกินเหตุขี้หวงอะไรเงี้ยเช็คมือถือทั้งวันหรือไม่ก็แบบโอ้โทรถามทั้งวันไปกับใครต้องให้เปิดกล้องดูอะไรดูอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเยอะไปนิดนึงนะครับบางทีอ่ะต้องให้สเปซกันนะครับแต่ละคนเนี่ยมันต้องมีชีวิตส่วนตัวมีอะไรเป็นของตัวเองนะครับมันถึงจะแล้วก็กลับมาเนี่ยมาเติมพลังให้กันแบบนี้ดีกว่าครับ